มีใครเคยสงสัยกันไหมคะว่าเชื้อราบนกระเทียมอันตรายไหมนะคะ แล้วเราสามารถกินกระเทียมที่มีเชื้อราได้หรือเปล่านะคะ คำถามที่เกี่ยวกับเชื้อราบนกระเทียมเป็นอันตรายค่ะ หมอเอได้มาจากคุณครูสวัสดิ์ตอนที่ไลฟ์เรื่องแวมไพร์ทำไมกลัวกระเทียมในรอบที่แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยทำคลิปเป็นคำตอบมาให้ทุกคนได้รู้กันค่ะ ลองไปฟังกันดูเลยนะคะ หมอเอ้แผนไทยจำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆ กดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอเอด้วยนะ ถ้าถามว่าเชื้อราบนกระเทียมอันตรายไหมนะคะ คงจะต้องตอบว่าอันตรายค่ะ เพราะว่าเชื้อราบนกระเทียมอาจจะทำให้เกิดสารพิษที่ชื่อว่าอะฟลาทอกซินได้ค่ะ องค์การอนามัยโลกนะคะกำหนดให้สารอะฟลาทอกซินนี้เป็นสารก่อมะเร็งที่ร้ายแรงมากชนิดหนึ่งเลยนะคะ ปริมาณเพียงแค่หนึ่งไมโครกรัมเท่านั้นนะคะ สามารถทำให้เกิดการกลายพันธุ์ในแบคทีเรีย แล้วก็ทำให้เกิดมะเร็งในสัตว์ทดลองได้ค่ะ ถ้าเกิดได้รับอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับอะฟลาทอกซินเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการในระยะแรกๆค่ะ แต่จะมาแสดงอาการตอนที่เมื่อเกิดอาการเรื้อรังแล้วนะคะ ซึ่งก็คือการกินอาหารที่เกิดการปนเปื้อนของเชื้อรา แล้วเชื้อรานั้นนะคะจะสร้างสารอะฟลาทอกซิน ทำให้เกิดการอักเสบของตับเรื้อรัง ทำให้เกิดภาวะตับแข็ง อาจจะทำให้เกิดมะเร็งตับ แล้วก็มีผลต่อระบบไตหัวใจได้ด้วยค่ะ วิธีการป้องกันสารอะฟลาทอกซินนะคะ เราจะทำได้โดยเลือกซื้ออาหาร หรือว่าวัตถุดิบนะคะ ที่อยู่ในสภาพใหม่ค่ะ แล้วก็มีบรรจุภัณฑ์ที่มีมาตรฐานไม่มีเชื้อรา แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ ต้องไม่มีกลิ่นอับหรือส่งกลิ่นเหม็นชื้นค่ะ แล้วก็ไม่มีอาหารแห้งเก็บไว้เป็นเวลานานๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการสะสมของเชื้อราได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ควรทำนำอาหารแห้งเหล่านี้นะคะ ไปตากแดดจัดๆเลยค่ะ เพราะว่าความร้อนจากแดดจะทำให้ความชื้นลดลงได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเจอเชื้อราในกระเทียมนะคะ ก็ควรจะทิ้งค่ะ ไม่ควรจะกิน เพราะว่าอาจจะเกิดให้เกิดสารอะฟลาทอกซินที่อันตรายนี้ได้นะคะ แต่ก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่มีการถกเถียงกันอยู่นะคะ เกี่ยวกับจุดสีน้ำตาลที่พบในกระเทียมนะคะ อันนี้มีข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ มีการอธิบายว่าจุดสีน้ำตาลที่พบนี้นะคะ เป็นอาการช้ำของกระเทียมค่ะซึ่งอาจจะส่งผลให้เชื้อรานะคะ ไปเจริญในรอยช้ำได้ โดยมากค่ะจะพบในกระเทียมที่เก็บไว้เป็นเวลานานแล้วนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่มีงานวิจัยที่ระบุว่ารอยจุดสีน้ำตาลบนเนื้อกระเทียมจะมีสารก่อมะเร็งค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อความปลอดภัยนะคะ ใครเจอจุดสีน้ำตาลบนกระเทียมนี้นะคะ ถ้าเราเจอเราก็สามารถเฉือนทิ้งได้ค่ะ หรือว่าทิ้งไปทั้งกลีบได้นะคะ และกระเทียมที่เหลือเนี่ยเราสามารถนำไปผ่านความร้อนนะคะ เช่นเอาไปเจียว อบ นึ่ง ผัด ก็จะปลอดภัยกว่านั่นเองค่ะ เวลาที่เราเลือกซื้อกระเทียม เราควรจะซื้อกระเทียมที่สดใหม่นะคะ จะไม่มีไม่ควรจะมีจุดดำๆของเชื้อราให้เห็นค่ะ เราไม่ควรจะเก็บกระเทียมไว้ในที่ชื้น หรือว่าไม่ควรจะเก็บกระเทียมไว้นานเกินไปด้วยนะคะ ควรจะเก็บในที่แห้ง แล้วก็มีอากาศไหลเวียนดีค่ะ ถ้าเป็นสมัยโบราณนะคะ เขาก็จะนิยมเอากระเทียมค่ะ ไปแขวนไว้ในที่มีอากาศไหลเวียนนะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าจะเห็นเวลาที่เราซื้อกระเทียมมานะคะ เขาก็จะใส่มาในถุงตะข่ายค่ะ เราก็สามารถเอาแกะถุงตะข่ายออกนะคะ แล้วก็ไปแผ่ในที่บริเวณอากาศไหลเวียน เพื่อให้กระเทียมแห้งแล้วก็ไม่เกิดเชื้อราได้ด้วยค่ะ หมอเอ๊ขอขอบคุณคุณครูสวัสดิ์นะคะ ที่ถามคำถามที่มีประโยชน์นี้ค่ะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะได้รับทราบคำตอบแล้วนะคะ ว่าเชื้อราบนกระเทียมค่ะ เป็นอันตรายนะคะ เป็นไปได้ก็คือควรจะหลีกเลี่ยง แล้วก็ไม่ควรจะกินนั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หมอเอ้แผนไทยด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ